เพื่อนๆคะตัวนี้นะคะมันคือต้นนางฟ้าจำแลงค่ะเพื่อน นางฟ้าจำแลงมันก็ขึ้นแซมอยู่ที่สวนอ้อเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นดอกอ่อน ที่มันกำลังจะบาน ส่วนตัวนี้บานแล้วเป็นสีเหลืองสดสวย ใบของอันนี้มันขึ้นขึ้นอยู่ในดงนะเพื่อนๆอ้อกำลังทำความสะอาดมันรก อันนี้คือใบของต้นนางฟ้าจำแลง ส่วนตัวนี้คือฝักอ่อนนางฟ้าจำแลงเหมือนผลกระเจี๊ยบเลยมีขนด้วยนะเพื่อน แล้วตัวนี้ก็คือฝักแก่ของมันที่อ้อกำลังจะทำการจัดเก็บ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากได้ เมล็ดของต้นนางฟ้าจำแลงไปปลูกเป็นไม้ประดับนะคะเดี๋ยวอ้อได้ใส่ประโยชน์สรรพคุณของนางฟ้าจำแลงไว้ท้ายคลิปนี้ด้วยเลยใครสนใจที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์ เก้า อ่านว่าอังสราศูนย์เก้ากับต้นนางฟ้าจำแลงขอบคุณเพื่อนที่ติดตามสวัสดีค่ะ